จะว่าไปแล้วเนี่ยความหยิ่งผยองหรือความยโสเนี่ยมันคือความบาปแรกของจักรวาลเลยก็ว่าได้ เพราะว่าบุคคลที่มีความบาปนี้ก็คือพญามารซาตานนั่นเองครับมันรู้สึกยโสโอหังมันหยิ่งผยองคิดว่าตัวเองเนี่ยดีพอถึงขนาดที่จะมาเป็นพระเจ้าได้เองนั่นแหละครับทำให้ความหยิ่งผยองกลายเป็นความบาปที่น่ากลัวที่สุดความบาปหนึ่งเพราะมันจะนำไปสู่ความบาปอื่นๆอีกมากมายเหมือนที่มันทำให้ซาตานเนี่ยล้มลงในความผิดบาปนี้พระคัมภีร์พูดอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับผลร้ายของความหยิ่งยโสหรือความหยิ่งผยองให้เราไปดูด้วยกันครับสุภาษิตบทที่16ข้อ18นะครับมาเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับบอกว่าความเย่อหยิ่งนำหน้าความพินาศและใจหยิ่งนำหน้าการล้มลง ความหยิ่งผยองอาจจะทำให้คนบางคนนะครับรู้สึกว่ารุดหน้าได้เร็วกว่าคนอื่นในเวลานี้เหยียบย่ำคนอื่นขึ้นไปและคิดว่าตัวเองดีกว่าจึงไม่ฟังเสียงของคนอื่นแต่ในระยะยาวครับความล้มเหลวกำลังรอเขาอยู่เพราะจะไม่มีใครร